มาพบกันอีกแล้วนะคะ เตรียมตัวดีไม่มีปัญหา ภาษาไทยต้านภัยโควิด ห้องเรียนครูรสนะคะ มาพบกับภาษาไทย by ครูรสอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักสระตัว ต่อไปคือสระอะไรเอ่ยคะ รูปร่างอย่างนี้ เรามารู้จักกันเลยค่ะ นี่ค่ะสระอูค่ะสระอู เด็กๆรู้จักไหมคะรูปร่างหน้าตาแบบนี้รู้จักไหมคะสระอูเป็นสระเสียงยาวนะคะ เสียงยาวเหมือนสระอาสระอีนะคะ เราลองมาดูวิธีเขียนสระอูกันดีกว่า ว่ามันมีกี่ขั้นตอนนะคะ วิธีเขียนสระอูนะคะมี4ขั้นตอนนะคะทำหัวกลมๆขั้นตอนที่1ลากโค้งลงมา ลากลงและลากขึ้นนะคะ คล้ายๆกับบอใบไม้นะคะ แต่เราจะไม่เขียนตัวโตนะคะ เด็กๆเห็นขีดเส้นสีดำๆข้างบนนี้เป็นที่อยู่ของพยัญชนะแน่นอนค่ะสระอูเขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นนะคะ และสระอูเป็นสระเสียงยาว เช่นเดียวกับสระอาและก็สระอีนะคะ และเด็กๆต้องจำอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้ามีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะ ให้นักเรียน เขียนสระอูไว้ข้างล่างพยัญชนะ ตัวที่2นะคะ เช่นคำว่าครู คอรออู ครูนะคะ เขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะตัวที่2นะคะ คอรอนะคะ สะกดคอรออู อ่านว่าครูนะคะ เด็กๆเขียนสระอูไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะ คนเก่งมาหัดอ่านนะคะ ใครอ่านได้อ่านพร้อมคุณครูไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาอ่านเป็นคำนะคะ คำว่างู คำว่าปู คู ชู ดู ถู รู หู ผู้ อู คราวนี้เรามาแจกลูกสะกดคำกันนะคะ คำว่าปู สะกดว่า ปออูปู ดูสะกดว่า ดออูดู ชูสะกดว่าชออูชู ถูสะกดว่า ถออู ถู ต่อไปนะคะ งูสะกดว่างออู งู คราวนี้เรามาทบทวนนะคะสระอูเป็นสระเสียงยาวนะคะ เขียนไว้ตรงไหนคะ เขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นนะคะ ถ้ามีพยัญชนะต้น2ตัวให้นักเรียนเขียนสระอูไว้ข้างล่างพยัญชนะตัวที่2นะคะ คราวนี้คุณครูมีนิทานให้นักเรียนหนึ่งเรื่องนะคะ ให้นักเรียนฟังแล้วก็มาช่วยกันจับใจความในนิทานนะคะ นิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปู เช้าวันหนึ่ง แม่ปูพาลูกปูเดินหาอาหารอยู่บนเลน แม่ปูเห็นลูกปูเดินคดไปคดมา แม่ปูไม่ชอบที่เห็นลูกปูเดินอย่างนั้น แม่ปูจึงเดินเป็นตัวอย่างให้ลูกปูดู ลูกปูดูแม่เดินอย่างไม่กระพริบตา แล้วพูดว่า แม่ก็เดินคดไปคดมาเหมือนกันนี่จ๊ะ แม่ปูจึงรู้ตัวว่าตนเองก็เดินไม่ตรงเช่นเดียวกัน มันรู้สึกละอายใจมาก จากนิทานที่ได้ฟัง เด็กๆลองหาคำที่มีสระอูสะกดด้วยสระอูสิคะมีคำว่าอะไรบ้างคะ ค่ะคำว่าปู คำว่าอยู่ คำว่าอะไรอีกคะ คำว่าลูกใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะคำว่าพูด และคำว่าสุดท้ายคำว่าอะไรอีกคะคำว่ารู้นะคะ เก่งมากค่ะ คุณครูมีคำถามนะคะ จากนิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปูนะคะ แม่ปูไม่พอใจลูกปูเรื่องอะไรคะ ระหว่างการกินกับการเดิน ใครตอบได้คะเฉลย การเดินนะคะ สรุปแล้วแม่ปูก็ไม่ได้เดินตรงหรอกนะคะ แม่ปูก็เดินเฉไปเฉมาเหมือนกันนะคะสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนฝึกอ่านคำสระอู นักเรียนต้องดูคลิปให้จบก่อนนะคะ แล้วนักเรียนถึงจะได้เขียนคำลงมาในสมุดแล้วให้ฝึกอ่าน อัดคลิปส่งมาให้ที่คุณครูประจำชั้นของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนฝึกอ่าน ฝึกทบทวนบทเรียนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย